คุณเคยไหมครับ เวลาอยากจะดูวิดีโออะไรที่มันเป็น topic เฉพาะเจาะจง อย่างเช่นไอ้พวกเรื่องการศึกษาเรื่องเคมีเรื่องทำสูตรคณิตเรื่องเขียนโปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และไป search อยู่ตั้งนานหาไม่เจอ เจอหัวข้อเฉพาะเจาะจงที่เราหามาตั้งนานนาทีกดเข้าไปดูปึ๊บ hello เป็นภาษาอินเดียซะอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เออกลายเป็นว่าฟังไม่รู้เรื่องไปนะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับ เราอยากดูรีวิวรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบว่าเออ product ที่มันแบบมีขายในไทยด้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่มีคนไทยรีวิว หรือว่าคนไทยรีวิวแล้วไม่ถูกใจเราอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไป search เวอร์ชันภาษาอังกฤษ กดเข้าไปเห็นปกภาษาอังกฤษมาหลาๆเลยนะครับ ต้องดูได้แน่นอน เข้าไปก็ hello welcome to my video แล้วสักพักก็ปั๊บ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 ภาษาตากาล็อก หรือว่าภาษาอินโดนีเซียต่อมาไอ้แบบนี้ผมก็เซ็งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเออมึงจะตั้งชื่อ title หลอกลวงกูเป็นภาษาอังกฤษทำไมเพราะกูกดเข้าไปแล้วกูฟังไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็เป็นอะไรที่เซ็งได้เหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้ฮะมันเรียกว่ากำแพงภาษานะครับ คนอย่างเราเนี่ยที่พูดอยู่ภาษาเดียวหรือ สอง ภาษาเนี่ยไม่สามารถเข้าใจภาษาอื่นบนโลกได้เลยนะครับ มันมีภาษาอีกเป็นร้อยภาษานะครับภาษาอินโดนีเซีย ภาษาตากาล็อก ภาษาอะไรต่างๆนานาภาษาอาหรับภาษาอะไรเยอะแยะ ภาษาอินเดียฮินดีที่มันมีคนใช้เยอะ แต่ว่าเราไม่เข้าใจสเปนโปรตุเกสอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนใช้เยอะเช่นกันนะครับ ตรงนี้ฮะเราเนี่ยก็ไม่สามารถชมคอนเทนต์ของเขาได้เลย รวมไปถึงคอนเทนต์ครีเอเตอร์เหล่านี้ก็ไม่สามารถทำให้คอนเทนต์ของเขาเข้าถึงคนต่างประเทศคนต่างชาติอย่างเราได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าต่อไปนี้ผมว่ากำแพงภาษาเนี่ยจะถูกทำลายลงแล้วนะครับ ด้วยฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube นะครับที่จะมีการเอา เอ ไอ เข้ามาพากย์เสียงให้แพลตฟอร์มวิดีโอของตัวเอง เอ ไอ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยุคนี้ครับเป็นทุกอย่างเลยนะฮะตั้งแต่ในเรื่องของการหาข้อมูลเป็นเพื่อนคุยตอบคำถามให้เรานะครับการ generate รูปภาพนะครับการ detect การทำอะไรต่างๆนานาเป็นรถยนต์ขับเองคือทุกอย่างตอนนี้ครับมันต้องมุ่งไปที่ เอ ไอ หมดแล้วนะครับรวมไปถึงตลาดการพากย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ฮะ YouTube นะครับได้มีการเอาฟีเจอร์ที่เรียกว่า dubbing หรือว่าการพากย์เสียงทับจาก เอ ไอ ที่เขามีอยู่ในบริการ Aloud ของทาง Google เนี่ยมาใช้ร่วมกันใน YouTube นะครับ โดยที่เขาประกาศในช่วงงาน VidCon ที่ผ่านมานะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยากนะครับ เว็บไซต์ Aloud เนี่ยเขาก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตัวเขานี้จะมีการ transcribe วิดีโอออกมานะครับ ก็คือ transcribe แปลว่าอะไร เป็นการแบบเอ่อเปลี่ยนเสียงเป็นคำพูดอะประมาณว่า เอ ไอ เนี่ยจะดักจับฟังเสียงมาว่าคนในคลิปพูดอะไร เสร็จแล้วก็จะแปลออกมาเป็นประโยคยาวๆเลยนะครับ ตามคำพูดนั้น แล้วก็ให้ Editor Creator หรือว่าคนทำวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยมา revise หรือว่ามาดูอีกทีว่าที่มันแปลเนี่ยมันถูกไหมมันเป็นธรรมชาติไหมแล้วก็สามารถ edit คำตรงนั้นเข้าไปเพื่อให้เป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม เสร็จแล้วไอ้ตัว เอ ไอ นี้ก็จะพากย์เสียงจากไอ้ transcribe ที่เราแก้ตรงนั้นกลับไปบน YouTube นั่นเองนะครับ อันนี้ก็พากย์เสียงทับพิธีกรไปเลยง่ายๆ ตอนนี้นะครับ YouTube เองนะฮะก็ได้มีการใช้ฟีเจอร์ดังกล่าวกับ Creator แล้วหลายร้อยคนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็น่าเสียดายที่ยังรองรับอยู่แค่ สาม ภาษาก็คือภาษาอังกฤษภาษาสเปน และก็ภาษาโปรตุเกสนะครับ แต่ว่าในอนาคตผมคิดว่าจะมีการรองรับเพิ่มเติมขึ้นอีกเยอะอย่างแน่นอนนะครับ ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นในพวกคลิปประมาณว่าคลิปให้ความรู้ต่างๆ อย่างเช่นที่เขาโปรโมทเนี่ยเป็นช่องของ Amoeba Sister นะครับ โดยที่ช่องนี้เขาให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ ประมาณว่าใครที่อยากรู้ Basic Science หรือว่าอยากรู้ว่าประมาณเราเวลาเราเรียนเนี่ยเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราไปดูช่อง YouTube พวกนี้เราจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ก็นี่แหละฮะเขาก็ทำเป็นหลายภาษาใช้ฟีเจอร์ dubbing เข้ามาในช่องเหล่านี้เพื่อเป็นการเปิดโอกาสทางด้านการศึกษาให้กับคนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ส่วนภาษาไทยคิดว่าจะมีไหมนะครับ ผมคิดว่าก็มีนะครับ เพราะว่าจำนวนคนใช้ YouTube ในไทยก็เยอะเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศโซนหนึ่ง ไม่ใช่ประเทศแบบ tier หลักของเขาที่จะมาแบบใช้ฟีเจอร์นี้ก่อนใครนะครับ ก็แน่นอนว่าอาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าประเทศที่ได้ก่อนเนี่ยก็คือประเทศที่โครงสร้างทางภาษาเนี่ยใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษนะครับ หมายความว่าตัว เอ ไอ เนี่ยสามารถ detect ได้โดยง่าย แล้วก็สามารถแปลได้โดยง่ายและเป็นธรรมชาตินะครับ ประมาณว่าแบบแปลคำต่อคำได้ออกมาดูดีนะครับ ในขณะที่ภาษาไทยเนี่ยคือถ้าคุณเข้าใจภาษาอังกฤษไม่ได้หมายความว่าคุณเข้าใจภาษาไทย หรือถ้าคุณเข้าใจภาษาไทยคุณไม่ได้หมายความว่าเข้าใจภาษาอังกฤษ เพราะว่าการเรียงประโยคอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบแปลต่อแปลอะไรได้ขนาดนั้น แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยผมคิดว่ามันโครงสร้างคล้ายๆภาษาจีนมากกว่านะครับ ก็ประมาณว่าแปลไทยเป็นจีนแบบหนึ่งต่อหนึ่งง่ายกว่าหนึ่งต่อหนึ่งไปอังกฤษนั่นเองนะครับ ใครที่เคยเรียนตรงนี้น่าจะพอเข้าใจกันอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าไอ้ระบบที่ทาง Aloud เขามาใช้เนี่ยภาษาไทยน่าจะเป็นภาษาหลังๆหน่อยนะที่จะได้รับการแปลตรงนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าต่อไปนี้มันจะมีระบบแค่ของฝั่ง Google เองหรือเปล่า เพราะว่าพี่จีนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประเทศที่พยายามพัฒนาเรื่อง เอ ไอ เหมือนกัน และก็มีแพลตฟอร์มคอนเทนต์อะไรต่างๆมากมายเช่นเดียวกัน ก็ต้องรอดูนะครับ คิดว่าพี่จีนก็อาจจะเป็นหนึ่งคู่แข่งที่จะได้ใช้ภาษาไทยก่อน แต่ก็อย่าลืมไปนะครับว่าแพลตฟอร์ม YouTube เองมันเป็นของ Google นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะใช้ฟีเจอร์นี้ของทาง Google เนี่ยมันก็ต้องรอไอ้ Aloud นี่แหละฮะเอามาใช้งานกับ YouTube แต่ว่านับว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้ฮะไอการพากย์พวกนี้มันจะเป็นการพากย์ที่เราสามารถดูได้จริงด้วยนะครับ จากตัวอย่างของคลิปที่เขาเอามาให้ดูเนี่ย เอ ไอ เนี่ยพากย์ผมไม่รู้เลยนะว่าเป็นหุ่นยนต์พากย์เป็น เอ ไอ พากย์เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณแบบฟัง เอ ไอ พากย์หรือว่าฟังแปล Google Translate เนี่ยมันก็จะพูดประมาณนี้ มันฟังแล้วดูไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรเลยสักอย่างแบบนี้ฮะมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าในการพากย์ตรงนี้ฮะเขาพากย์เสียงออกมาได้เหมือนกับคนเป็นธรรมชาติมากๆ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าฟีเจอร์นี้ใช้ได้ครบทุกภาษา ผมบอกได้เลยว่าสนุกนะครับ เพราะว่าเราสามารถดูวิดีโอต่างประเทศก็ได้ หรือว่าคนต่างประเทศเขาก็จะมาดูผมพูดใส่อารมณ์ในโทนแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน